สวัสดีครับ ก็ขอนำท่านนะครับเข้ามารับชมแมตช์จำลองการแข่งขันครับ ในส่วนของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพบกับปืนใหญ่อาร์เซนอลครับสำหรับทั้งสองทีมนี้ก็ ย้ายตัวนักเตะเป็นที่เรียบร้อยครับก็อาร์เซนอลครับได้เบนจามินเชสโกมานะครับเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าตัวใหม่จากไลป์ซิกครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับได้มาสี่ตำแหน่งครับผู้รักษาประตูเอมี่มาร์ติเนสครับจากแอสตันวิลล่ากองหน้าสามตัวครับเป็นวิกตอร์โยเคเรสจากสปอร์ติ้งลิสบอนครับแล้วก็มาทึกุนย่าครับ จากวูมตันแล้วก็เอมโบโมครับจากเบรนท์ฟอร์ด ก็เดี๋ยวเรามารับชมเกมแมตช์จำลองสนุกๆกันโดยแอดมิน Plern Zone ครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะ ก่อนจะรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู line up ของผู้เล่นสองทีมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาในแผน สาม สี่ สาม ครับหน้าเป้ามีกุนย่าเอมโบโมแล้วก็วิกตอร์ยูเคเลสครับผู้รักษาประตูตัวใหม่ครับเอมิมาร์ติเนส ในส่วนของอาร์เซนอลครับก็ มาในแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม ครับนี่ครับเบอร์สิบสามครับเบนจามินเชสโกครับศูนย์หน้าตัวใหม่ครับ ของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับตัวสำรองก็มีกาเบรียลเชซุสครับ ที่เป็นศูนย์หน้าเอาไว้สับเปลี่ยนครับนี่ครับโยเครส เดี๋ยวเรามา รับชมเกมกันได้เลยครับ เกมครึ่งแรกกำลังจะเริ่มขึ้นครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับชุดสีแดงครับบุกจากซ้ายไปขวาครับอาร์เซนอลมาในชุดเยือนสีขาวๆครับ มาที่อามัดเดียโลครับ สามารถ ทำนายสกอร์กันมาได้นะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะที่สกอร์เท่าไหร่ครับ มาที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ มาที่คุณย่าครับเอมโบโมสัดลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหนึกว่าเข้าไปแล้วครับโอ้โห จังหวะนี้ครับ ก็ผมได้เปลี่ยนมุมกล้องเป็นแบบ broadcast ด้วยนะฮะ ดูครับปั่นโค้งโอ้โหนึกว่าหมดไปแล้วครับลูกนี้ ลาวิดดายาครับ พุ่งไม่ทันด้วยจังหวะนี้ รายาครับเล่นสั้นมาที่กาเบรียล มาที่ดีแคนไลท์ครับ กาเบรียลออกซ้ายมา ชินเชนโก้ครับ เปิดข้ามฟากมาที่เบนไวท์ ยูไนเต็ดยังได้ที่ซาลิบาครับ มาที่ดีแคนไลท์ ไหลมาโอเดกาด ทางขวายังไม่จ่ายคืนมาที่โอดีแคนไลท์ครับ จอร์จินโย บุกโยซาก้าครับสเตอร์ลิง โอ้โหจังหวะนี้อามัดเยโร่ครับตัดบอลได้ครับ มาที่เอโบโมครับ ไบรอันเอโบโม มาที่ อามัดเยโร่ครับโยเคเลส หยอดมาลูกนี้โอ้โหขุนย่าไม่เติมครับ โอ้จังหวะนี้เอ็มโบโมยังไงโอ้โหจังหวะนี้ครับแม่ อามัดดิยาโลโยเคเรสเอ็มโบโมมงชงมาคุณยาสัตว์ลูกนี้โอ้โห มาที่อุดคุณย่าครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโอ้โหบุกกระหน่ำเลยช่วงสิบนาทีแรก ดูจังหวะนี้ครับมงชงมาโอ้โหคุณย่าสัตว์ลูกนี้ ดาวิดรายาครับโอ้โหปัดออกไปได้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เตะมุมครับ บูโน่เฟอร์นันเดส บูโน่เฟอร์นันเดสเปิดมาลูกนี้โขกอื้อหือขยะกันอื้อหือ ก็ แมตช์จำลองในเกมนี้ครับก็เล่นในแพลตฟอร์ม Pro Evolution Soccer สองพันยี่สิบเอ็ด ครับโดยใช้ เอ ไอ Coach Mode แข่งกันเองครับมาที่ชินเชนโก้ครับ โยนมาลูกนี้ จังหวะนี้ครับ มา มาที่เปิดมุมครับมาติโนเดกาด โยนมาลูกนี้ โอ้โหยังไม่มีตัวครับ เอ้าจังหวะนี้บุกโยซาก้าเอ้าช้าจังหวะสุดท้าย เจอเดโกดาโลเบียดแย่งไปได้ครับขึ้นมาที่มาติเนสบอมมาโอ้ติดโอเดกาดจังหวะนี้มาตินโอเดกาดยังไม่ยิงมาที่สเตอร์ลิงสายว่างๆครับมาที่ชินเชนโก้โยนเข้ามาโขกลูกนี้โอ้โห เอาละครับอาร์เซนอล อาร์เซนอลทำเกมบุกมาบ้างครับนาทีสิบหก บอลที่เป็นไว้ครับมาตินโอเดกาด มาตินโอเดกาดมาที่ชินเชนโก้ยิงลูกนี้โอ้โหติดอามัดครับ มามงชงมาที่เอโมโมเสียบอลจังหวะนี้กาเบรียล ขึ้นมา กาเบรียล โอเดกาด จังหวะติดบล็อกลูกนี้คุณย่าครับออกซ้ายมา ดาโล ดาโลมองหาเพื่อนจ่ายมาที่คุณย่าโอ้โหแต่ลึกเกินจังหวะนี้ครับ มาที่คุณย่าก็เพิ่งติดทีมชาติในยุคของ บราซิลยุคใหม่ครับอันเชลอตติ ก็ได้ลง ในเกมกับอู้จังหวะนี้ครับ แม่เกือบไป ได้ลงเจอกับเกมปารากวัยในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ ชนะปารากวัยหนึ่งต่อศูนย์ ก็คว้าตั๋วไปฟุตบอลโลกเป็นทีมเดียวที่ได้ไปฟุตบอลโลกครับ โดยที่ไม่พลาดแม้แต่สมัยเดียวเป็นไว้ครับ โอเดกาด มาที่เซตโก้ครับโอ้โหหยอดมาสวยลูกนี้ชินเชนโก้โอ้บอลเลยโอ้จังหวะสุดท้าย เป็นเคลียร์ทิ้งของมัสลาวีครับ อาร์เซนอลเปิดมุมครับลูกนี้ ดีแคนไลท์ อีแคนไลท์เล่นสั้นครับกับเชสโก้ เชสโก้เอายังเตะมุมอีกรอบนึงครับ
And so we'll have a repeat corner.
อาร์เซนอล วันนี้เตะสนามกลางครับ ที่สเปนครับบาเลนเซีย ไหลโยนมาลูกนี้โขกร้อยโอ้โห super save ครับ โอ้โห ไหลฮิมเซอร์ลิงครับ โอ้โห โขกสะบัดเต็มแรงครับ โอ้โห ไปตรงตัวของมาร์ติเนสเอาละครับ ยูไนเต็ดได้สวนจังหวะนี้ไม่ฟาวครับ เซอร์ลิง ไปที่เชสโก้ครับ เบนจามินเชสโก้ซัดลูกนี้ โอ้โห ยังติดเซฟของ เอมานูเอลมาร์ติเนสครับ
Keeping there to
โอ้ดูจังหวะ
his high class wage.
สวนกลับของอาร์เซนอลครับ แล้วดูแทงลูกนี้ถึงเลยครับ โอ้โห แล้วซัดลูกนี้ โอ้โห ปัดมือเดียวด้วยครับ โอ้โห อาร์เซนอลมาอีกแล้วครับ ลูกเปิดมุมของมาร์ตินโอเดการ์ด มีเพื่อนเล่นสั้นครับ เบนไวท์มาที่เชสโก้ โอ้โห ไม่ทันได้ยิง โยเคเรสครับ
Sophistication.
เอ้าบอลอยู่ที่กาเบรียล กาเบรียลมาที่ชาก้า
Over to the left.
ชินเชนโก้ โอ้ล็อกหนึ่งทีสวย
And here's Gabriel.
กาเบรียลครับ เอ้าเสียบอลไปที่อูกาเต้ อูกาเต้หยอดมาที่โยเคเรส จังหวะนี้โยเคเรสก็ ยังปรับตัว กับยูไนเต็ดไม่ได้ครับ
And here's Sterling.
โอ้จังหวะนี้ โอ้โห แล้วฟาวในระยะอันตรายครับ จังหวะนี้ โอ้โห เป็นแม็กควายครับ ใบเหลืองเลย โอ้โห แล้วฟาวตรงกรอบหัวกะโหลกด้วยครับ แม่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นดีแคนไลท์หรือเป็น
Tried to score.
โอเดอร์การ์ดนะครับ สังหารฟรีคิก เป็นมาตินโอเดอร์การ์ดครับ อยู่ที่บอล มาตินโอเดอร์การ์ดซัดลูกนี้ โอ้โห ติดกำแพงครับ ยังไม่ได้ครับอาร์เซนอล ดูภาพช้าอีกทีหนึ่ง โอ้โห ติดอามัดเยโร่ครับแม่กระโดดจังหวะสุดท้ายทันพอดี มาที่ดีแคนไลท์ครับ ดีแคนไลท์ ประจำเตะมุมทางกลับสายหยอดเข้ามาลูกนี้ โอเดอร์การ์ดไม่ได้ครับ บอลอยู่ที่บูโน่ เฟอร์นันเดสครับ มาที่วิกตอร์โยเกเรส มาทิอุสกุนยาครับ คืนมาที่โยเกเรส ทางซ้ายมีเดียโก้ดาโล เอ้าหยอดติดครับ มาแล้วครับ คุนย่า มาทิอุสกูเสียบอลจังหวะนี้ โอ้โห ยูไนเต็ดก็อุ่นเครื่องกับเชลซีไปแล้วครับ ลิเวอร์พูลแล้วก็ แมนซิตี้ก็อุ่นไปแล้วครับ สามเกมกับนักเตะใหม่ ก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางครับ
Forward it goes.
นัดนี้เป็นนัดที่สี่เจอกับอาร์เซนอล
And the counter is on.
สำหรับคลิปถัดไปในสัปดาห์หน้าจะเป็น
Both teams have had chances, but
ฟุตบอล ชิงแชมป์สโมสรโลกครับ หรือ FIFA Club World Cup สองพันยี่สิบห้า ครับ
beautifully done.
อามัด โอ้ เตะอัด โอ้ จังหวะนี้ โอ้โห วิกตอร์โยเกเรสครับ
Carbon copy of the previous miss.
โอ้โห
They're just lacking
จังหวะบอลไปโดน หลังของเอโบโมครับ
And while that's fairly obvious, the rest of their attacking play is actually quite good.
ดู อีกทีนึง ดูครับปักเข้าไปครับ โอ้ แล้วเหมือนส่งมาลูกนี้ โอ้โห ได้ฮาร์บอลเล่ เหินข้ามคานครับ โยเคเลส ก็ยังยิงประตูแรกในสีเสื้อยูไนเต็ดไม่ได้ครับ โอ้โห นาที สามสิบแปด
Drives it forward.
เป็นไว้ครับ โอเดกาด
Odegaard.
มาที่จอร์จินโญ่ครับ จอร์จินโญ่คืนมา เอ้า คืนไม่ดีครับ โอ้โห จังหวะนี้ โอ้โห เดโมช้าครับ มาที่โอเดกาด เอ้า สเตอร์ลิงครับ จังหวะนี้โล่งๆ ซาก้าครับ โอ้ เชตโก้ล้มไปก่อน จังหวะนี้ โอ้โห บอลอยู่ที่เลนนี่โยโร เอ้า โยโรเสียบอล โอ้โห จังหวะนี้ โอเดกาดยิงด้วยขวา โอ้โห บอลไม่ใช่เท้าถนัดครับ โอ้โห ยิงไม่ดีเลย
Indecision is fatal.
ไปที่ดาโลครับ โยโรครับ ออกขวามา
Mazraoui,
มัสลา วี
and it's played forward.
เอโบโมครับ โบโมออกซ้ายมาที่ดาโล
Dalot. Matheus Cunha.
มาที่อุดคุนย่าครับ เดียโกดาโล
Dalot.
ดาโลคืนมาที่บูโน่เฟอร์นันเดส โอ้โห ล้มไปแล้วจังหวะนี้ผู้เสียเล่นต่อครับ โอ้โห จะแทงทะลุมาที่อามัดไม่ผ่านครับ ราฮิมเซอร์ริงครับ เชสโก
Saka.
โอ้ ไปที่เป็นไว โอ้ หมดครึ่งแรกครับ
We hit half-time.
แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเสมอกับ
So
อาร์เซนอล ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ เดี๋ยวเรามาชม มาชมในส่วนของอีก สี่สิบห้า นาทีนะครับ กันในครึ่งหลังกันครับ
And we are up to the break. Well, both sides have been full of, of effort, industry, endeavour, and the stat to half-time.
นี่ครับ ก็เปอร์เซ็นต์ของบอลในครึ่งแรกครับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ อาร์เซนอล ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอกาสเข้าทำก็ถือว่าสูสีครับ ยูไนเต็ดได้ส่องไปถึง สี่ ครั้งครับ เข้ากรอบ สอง อาร์เซนอลครับ ส่องไป ห้า เข้ากรอบ สาม เดี๋ยวเรามาชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับ ก็
That's the start of another forty-five minutes.
แมตช์จำลองเกมนี้ครับ เล่นใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ
So deadlock still as the second half begins.
ที พี แอล Patch เวอร์ชัน สี่จุดแปด แล้วก็ใช้ เอ ไอ Coach Mode ครับ ให้ผู้เล่นสองทีม
Traore tries to
แข่งกันเอง ครับไม่ได้มีการบังคับทีมใดแต่อย่างใดเลย มาที่ซาลิบาครับ เบนไวท์
White.
มาครับจังหวะนี้เป็นไว้คืนมาที่จอร์จินโญ่ครับ
Jorginho.
ครึ่งแรกก็เงียบๆไปครับสำหรับจอร์จินโญ่ เบนจามินเชสโก้ก็
Quickly.
ยังไม่มีโอกาสอะไรเลยครับในครึ่งแรก
Dalot.
มาที่เดโก้ดาโลครับโอ้กระชากมาสุดเส้นและหยอดโยเคเรสได้โขกลูกนี้ครับ
Leave it clear.
เอาเตะมุมครับจังหวะนี้
Arsenal
เอากาเบรียลเชซุสครับลงแทนเบนจามินเชสโก้ครับก็เปลี่ยนตัวใหม่ออกไป
now.
ยูไนเต็ดเตะมุมครั้งแรกครับ เอมโบโมครับบูโน่หยอดมาลูกนี้โอ้โหเข้าทางกาเบรียลครับ ไปครับดีแคนไลท์ครับ ตัดบอลได้ครับคืนมาที่ซาลิบา โอนมาทางซ้ายบ้างครับออกขวามา กลับมาที่ซาลิบาเอ้าจังหวะนี้พลาดครับอูกาเต้ ยังไงครับสองต่อหนึ่ง สามต่อหนึ่งอูกาเต้ซัดลูกนี้โอ้โห สามต่อหนึ่งครับอูกาเต้ไม่อยู่ครับบอลยังอยู่ที่อามัดครับ บูโน่ครับ คุณย่า
Dalot.
แหมจังหวะนี้ ยูไนเต็ดเอาอีกแล้วครับโยเคเลซัดลูกนี้ครับ เข้ามือของ ดาบิดรายาครับโอ้โห เปิดครึ่งหลังมาสิบนาทีครับโอ้โหยูไนเต็ดได้สองไปถึงสองครั้ง จอร์จินโญ่ครับ
Rice.
ดิแคนไลท์เปิดทางขวาว่างๆครับ มาที่เบนไวท์ โอเดอร์การ์ด
Odegaard.
โอเดอร์การ์ดหยอด จะให้ กาเบรียลเชซุสครับฤดูกาลที่แล้วก็เจ็บ
On the back foot.
ยาวเลยนะครับ
Hoists it forward.
เกือบทั้งฤดูกาลครับครึ่งฤดูกาลเลย
Maguire.
มาที่แฮร์รี่แม็กควาย
Reflect upon in terms of goals here.
หยอดมาทางซ้ายไม่ผ่านครับ ตัดเกมได้ครับอาร์เซนอล
How many interceptions have we seen now?
โอ้โหเอา คืนได้ครับ บูโน่
Someone's got to up
เสียบอลแล้วก็กลับมาแย่งบอลคืนได้ครับจอร์จินโญ่ มาที่ชินเชนโก้ครับ
As far as they're going to go.
แมนยูไนเต็ดก็ออกมาวอร์มแล้วครับสำหรับ
Saka.
ศูนย์หน้า
Attempts a clearance.
ฮอยลุนและ
Cunha.
เซิร์กเซ่ เอาขวาว่างๆบูโน่เฟอร์นันเดสโอ้โหชนเสาโอ้โหจังหวะนี้โอ้โห ยังไม่ได้ครับยูไนเต็ดครับ แม่
Odegaard.
มาที่เซอร์ลิงอ่าแล้วครับอาร์เซนอลได้สวนบ้างครับเอาจังหวะนี้จับบอลไม่ดีครับโอ้อาร์เซนอล โอ้โห เบนไวท์ครับโอ้เสียบอลอย่างง่ายครับ
Was good,
แม่
pass lacked
แล้วครับมัตลาอุยครับ
uh, the cause of mild frustration.
ออกมาทางขวาที่อูกาเต้ครับ ขึ้นมามัสลาวีบอมโยนมาโอ้จะให้เอโบโมครับ ยังได้ครับแมนยูเต็ด อูกาเต้ครับ มาที่อามัด
Someone looks like he's in need of protection here.
มาที่เอมโบโม
Well, they seem intent on
เอม โบโมอุ้ยไปได้ครับจังหวะนี้
They're certainly trying to wind them up in the process.
ดาโล มาที่คุณย่า มาทุกุนย่าอูดาโลล้มไปแล้วครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อ คุนย่าผ่านไปสามจังหวะนี้มงออกมา ชินเจนโก้เคลียร์ทิ้งไป
It forward.
มาที่เอมโบโมครับคุณย่า
Matheus Cunha.
โอ้ล้มเรียบร้อยครับลูกนี้ได้ฟาวล์ ดาโล จับบอลไว้ก่อนครับโอ้จังหวะมาทุกุนย่าพลิกลูกนี้ครับโอ้โหโดนโอเดอร์การ์ดเสียบล่วงเลยครับ
We can't say now that he hasn't been warned.
จังหวะนี้บูโน่เฟอร์นันเดส
He just needs to find the
บูโน่เฟอร์นันเดสสัด ติดกำแพงครับนาทีเจ็ดสิบ ก็ยังไม่ได้ครับดูภาพช้ากันทีหนึ่งโอ้โหไปติด ในส่วนของ โอเดอร์การ์ดครับ เปอร์เซ็นต์ของบอลครับยูไนเต็ดสี่สิบแปดอาร์เซนอลห้าสิบสองถือว่าสูสีมากๆครับคู่นี้ ประตูเดียวนี่น่าจะตัดสินเกมได้เลยครับ
Clear.
ทั้งโอกาสเข้าทำเปอร์เซ็นต์ของบอลถือว่าสูสีกันมากครับ มีการเปลี่ยนตัวครับ โอ้ยังไม่เปลี่ยนตัวนะฮะจังหวะนี้ โอ้โห
Now it's Gabriel Jesus. Gabriel Jesus.
เหมือนจะมีเสียงโฆษกในสนามครับออกมาวอร์มแต่ยังไม่วอร์มตอนนี้มาทางอาร์เซนอลก่อนครับไลม
One through here. Sterling.
ไลมเซอร์ลิงครับสองต่อหนึ่งไลมคืนมาที่ชาก้าครับขวามา
Gets it out to the
เบนไหวหยอดลูกนี้โอ้โหผ่านไปหมดเลยครับโอ้โห ไม่มีใครเข้าชาร์จเลยจังหวะนี้ครับเตะทิ้งไปเลยครับ
Ball's come loose and the chase is on.
บอลอยู่ ที่อามัดเดียยาโลเอ้ายังไงครับจังหวะนี้โอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับ
Well, you might think he got off lightly.
โอ้ เป็นจังหวะสุดท้าย
It is just a verbal warning.
ครับมัสลาวี ไปเตะใส่กาเบรียลเชซุสครับน่าจะนอกกรอบเนาะ โอ้โหจังหวะนี้เอ้าเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าดูจากภาพช้านี่เป็นเชซุสเตะหรือเปล่าครับ โอ้โห โอ้โหยังไงครับ โอ้โหแล้วดู ฟรีคิกตรงเส้นเลยครับโอเดอร์การ์ดโยนเข้ามาลูกนี้เซอร์ลิงของชงโอ้ยเข้ามือของ เอมานูเอลมาร์ติเนสครับ สิบห้านาทีสุดท้ายครับ ยังศูนย์ต่อศูนย์ครับเสมออยู่โทษเลยครับคู่นี้ ดีแคไล ขึ้นมา ลาบิดายาครับ
Keeper sends it forward.
อามัดเดียโลครับเก็บบอลได้ครับ โยนมาทางซ้ายถึงด้วยครับบูโน่ บูโน่เฟอร์นันเดส บูโน่เฟอร์นันเดสคืนมาที่ เดียโก้ดาโล ล้มไปแล้วลูกนี้ยังได้อยู่ครับบูโน่
He's asking for trouble.
คืนมาที่ดาโลเอาละครับจังหวะนี้ว่างๆหยอดลูกนี้โอ้โห เอาละครับอาร์เซนอลเตะทิ้งเลย แม้แต่เปลี่ยนตัวครับเอาเอมโมออกครับส่ง
Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he?
เมสันเมาส์ลงมา ครับ
And it's it's good to see that the crowd appreciate his efforts because he has put in a real honest shift.
เติมเกมรุกครับ อาร์เซนอลเปลี่ยนโทมิยา สึลงแทน เป็นไว้ทางแบ็คขวา ครับ เป็นอย่างละหนึ่งตำแหน่ง ไปครับจังหวะนี้คุณย่า
Matheus Cunha.
มาที่อุดคุณย่าครับขึ้นมาที่ดาโล
Waiting in the middle.
ดาโล โอ้โหสวยลูกนี้บูโน่
In the nick of time.
ดาโลกับคุนย่านี่โปรตุเกสกับบราซิลนี่คุยภาษาเดียวกันได้ครับอ่าแล้วครับจังหวะนี้
Manchester United merit full marks for their attitude and application in trying to win this.
โอ้โห มา ที่กาเบรียล
It means an awful lot, obviously.
กาเบรียลโอ้โหกระชากมาเองครับกองหลังคืนมาที่เจสุดซัดลูกนี้โอ้โห
And the shot!
super save ครับโอ้โหเหลือเชื่อ
Quiet
โอ้โหเหลือจะเชื่อเลยครับจังหวะนี้
Jesus simply didn't do anything wrong.
โอ้โห เซฟเข้าไปได้ไงครับโอ้โหจังหวะแทงทะลุแล้วยิงโอ้โหอย่างกับจุดโทษครับโอ้โห
He was
super save ได้ครับมาร์ติเนสโอ้โห โชว์ super save เหนียวๆกันบ้างครับโอ้โหครึ่งหลังนี่ โชว์ช็อตต่อช็อตเลยครับสามประตู เอาละครับจังหวะนี้ครับเปลี่ยน เซิร์กเซ่ครับลงแทน ส่วนคุณย่าครับเอาฮอยลุนลงแทนโย
And it's hoisted clear.
เคเรสด้วยครับ อาร์เซนอลมาต่อครับจังหวะนี้ เอาทอสซาลงแทนโอดากาศครับ
Yeah, that does look a foul.
โอ้เปลี่ยนตัว ลุกมา
Referee's given a free kick.
กายิงอยู่ทั่วเอาจังหวะนี้อาร์เซนอลเร็ว
Zinchenko.
โอ้โหจังหวะนี้ตัดเกมได้ห้าทีสุดท้ายครับฮอยลุนครับเมสันเมาส์
Well, both sides
ตอนนี
might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
้ ตัวลุกสาม ตัวนี้เป็นผู้เล่นฤดูกาลที่แล้วครับ เมสันเมา ส์ เซิร์กเซ่และฮอยลุนครับ อูกาเต้ ตัวใหม่สามตัวก็ถูกเปลี่ยนออกไปครับเหลือผู้รักษาประตูตัวเดียว
Mazraoui.
โยนมาทรอสซาครับ เนี่ยทรอสซา
Maguire gets it back.
ก็ได้ลงมาเชื่อมเกมครับ คายแวดก็ได้ลงมาครับ จังหวะนี้
Fence has got rid of that.
ออกขวามาอูกาเต้ครับ
Traore.
อามัด
Look, their supporters must be going barmy about this because there's no sense of purpose of what we're seeing.
สวยครับจังหวะ นี้เซิร์กเซ่ เจอซัวเซิร์กเซ่ยังไงครับยังล็อกไปได้จ่ายมาอู้จังหวะสุดท้าย ไปติดชินเชนโก้ครับ ยูไนเต็ดได้เตะมุมครับทดสองนาที จะมีดราม่าหรือเปล่าครับจังหวะนี้หยอดมาลูกนี้โอ้โหไกลเกินครับ
Away.
ซาลิบามงทิ้งไปเอาอาร์เซนอลเก็บบอลได้ครับเชซุสมาที่คาแวตครับ
Forward it goes.
อาแวตไปทางซ้ายที่จอจินโย โอ้โหโล่งเหลือเกินอาร์เซนอลขึ้นมาห้าตัวครับโอ้จอจิน
Out there just isn't time enough.
โย ยังไงลูกนี้เอ้าออกซ้ายมา
Jorginho spreads it towards
มาที่ชิเจนโก้โขกลูกนี้โอ้โห ข้ามคาน
Could so easily go in.
หมดเวลาการ แข่งขันครับโอ้โหแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ninety minutes are up,
เสมออาร์เซนอลศูนย์ต่อศูนย์ครับ ต้องดวลจุดโทษที่
Neither side
ขาดกัน
shown some splendid effort, and they certainly aren't showing any signs of easing off, so we remain optimistic.
ในเกมอุ่นเครื่องครับ นี่ครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ยห้าสิบเท่ากันนะครับแล้ว
So we brace ourselves for the bone-shredding ordeal that is.
ก็โอกาสก็ทำเนี่ยยูไนเต็ดแปดครั้ง เข้ากรอบห้าครั้งครับอาร์เซนอลยิงเจ็ดเข้ากรอบสี่ครับถือว่าสูสีมากๆนะครับสำหรับคู่นี้เดี๋ยวเรามาชมการดูจุดโทษ มันๆกันดีกว่าครับ นี่ครับรายชื่อ ผู้เล่นที่จะยิงนะครับโอ้โหบูโน่นี่ไปอยู่คนที่หกเลยนะฮะโอ้โห เอ ไอ เขาเจนให้นะครับผมไม่ได้เจนเองนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับไม่มีบูโน่ยิงสุดโทษจะเป็นยังไงครับ
Right on the edge.
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
Fearful moment.
จะได้ยิงก่อนครับ ดวลกับ ราบิดดายาครับ คนแรกของยูไนเต็ดครับ เจอซัวเซิร์กเซ่ครับ ลงมาในครึ่งหลังแทนโยเคเรส
Zirkzee first in line.
จังหวะนี้ครับ เซิร์กเซ่วิ่งเข้ามา สัตว์ลูกนี้ โอ้โห
It's
ติดเซฟของรายาครับ โอ้โห
Brilliant to keep his eye on the ball and makes
มาลูกแรกก็พลาดเลยครับสำหรับยูไนเต็ด
Sterling
คนแรกของอาร์เซนอลครับ ราฮิมเซอร์ริง
is.
วิ่งเข้ามาซัดลูกนี้เอาติดเซฟเหมือนกันครับ โอ้โห
It's a lovely stop from the keeper. He's done
ผู้รักษาประตูทั้งสองนี่โชว์เซฟครับ เมสันเมาส์
Is the second man to
กับราย่าครับ เมสันเมาส์วิ่งเข้ามาซัดลูกนี้ติดเซฟอีกแล้วครับ โอ้โห โอ้โหอะไรเนี่ย
The keeper's done really well to save that.
โอ้โห
He deserved a pat on the back from his teammates.
เอาละครับ แคร์แบต หลังอาถรรพ์ได้หรือเปล่า ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้โหหนึ่งต่อศูนย์ครับ อาร์เซนอลขึ้นนำแมนยูเต็ด คนที่สามของแมนยูเต็ดครับลาสมุทฮอยลุน
Nine.
วิ่งเข้ามาซัดลูกนี้เรียบร้อยเหมือนกันครับ ไล่ตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง
A thousand times.
คนที่สามของอาร์เซนอลครับ กาเบรียล เชซุส บราซิลเจอกับอาร์เจนตินาครับมาลูกนี้ครับ
Well, Jesus, the third penalty.
โอ้โหย่องมายิงครับ กาเบรียล เชซุสซัดลูกนี้ super save ครับ โอ้โห เสมอหนึ่งต่อหนึ่งครับ เอาละครับ เท่ากันแล้วตอนนี้ คนที่สี่ของยูไนเต็ดครับ
Dalot
เดียโก้ ดาโล
to step up.
วิ่งเข้ามา ลูกนี้ซัดเรียบร้อย โอ้โห ชนเสาออก โอ้โห
So lucky to hit the goal frame.
คนที่สี่ของอาร์เซนอลครับ เป็น
Is the fourth man to step forward for them.
ทรอส ซา ทรอสซาวิ่งมาลูกนี้ซัด เอ้า super save โอ้โห
Great concentration
โอ้โห เซฟกันอุตลุดเลย คนสุดท้ายของยูไนเต็ดครับ
The last of the first five penalties.
อามัด เดียโล วิ่งเข้ามาซัดลูกนี้ชนเสา โอ้โห ดู
The keeper knew he was beaten, so what a penalty.
อะไรกันครับ โอ้โห จุดโทษ โอ้แล้วคนสุดท้ายของอาร์เซนอลเป็นดีแคนไลท์ครับ ถ้ายิงเข้าในชนะเลยครับ ดีแคนไลท์
Martinez obliged to stop this to keep them alive.
จังหวะนี้ ยังไงวิ่งเข้ามาซัดลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้โห
Done.
อาร์เซนอล
So after a grueling game that went all the way, the winner is
ดวลจุดโทษ เอาชนะยูไนเต็ดไปสองต่อหนึ่งครับโอ้โหถือว่า
on penalties. It is a horrible way to lose.
โอ้ลาย่านี่โชว์ super save ไปถึงสี่คนนะ ถือว่าสุดยอดมากๆครับ
Oh, this is so tough on the penalty taker as the heroes celebrate.
ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับ แมต ช์อุ่นเครื่องฝึก ภาพบรรยายจำลองแมตช์การแข่งขันนะครับ
Right now, it's a horrible experience,
ในส่วนของ
but they really should try and get those chins up.
คู่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับ พบกับอาร์เซนอลก็ผลก็
Thanks to Jim alongside me,
อาร์เซนอลเอาชนะจุดโทษ ยูไนเต็ดไปได้
fans make their way home, so must we.
นะครับ สองประตูต่อหนึ่งครับ ก็สำหรับแมตช์ในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องโซนด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ See you again สวัสดีครับ